พอผัดพริกกระเทียมใส่หมูได้ที่ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ใส่ผงนัวลงไป หว่านลงไป เติมด้วยน้ำตาลบักพร้าวเพิ่มความหอม ใส่ซอสปรุงรสลงไป เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำ จากนั้นเราก็ผัดผัดคนคนคนเข้าไปให้มันเข้ากัน ผัดซ้ายผัดขวาคนเข้าไปเรื่อยๆ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ผัดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็โรยน้ำปลาขอบกระทะเพิ่มความหอม ตบท้ายด้วยใบกะเพรา ก็คนผัดผัดคือเก่า ผัดซ้ายผัดขวา โอ้ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วบัดนี้ โอ้ หอมคักพี่น้องจนข้างบ้านอยากกินนำ มามาพี่น้องแซ่บแซ่บกันครับ ผัดกะเพราหมูไข่ดาว สุดเท่านั้น